สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับวิชานาฏศิลป์โดยครูประภาพร นักเรียนชั้นป .6 คะ ช่วงนี้นะคะโรคโควิด -19 กำลังระบาด ครูขอฝากให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยให้ดี ออกไปไหนมาไหนต้องสวมใส่แมสตลอดเวลา เมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดนะคะมือของเราโดยการล้างด้วยสบู่หรือจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ ตรงนี้นะคะขอให้นักเรียนตระหนักให้มากๆ แล้วครูขอฝากไว้ด้วย ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของเราเลยดีกว่า เรื่องของเรานะคะวันนี้ครูจะพามาเรียนเรื่องที่มาของดนตรีไทย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาดูที่ความเป็นมาและวิวัฒนาการของดนตรีไทยกันค่ะ เขาบอกว่าดนตรีไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะและได้มีวิวัฒนาการผ่านยุคสมัยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปบ้าง แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆไว้อยู่ ต่อมานะคะ ดนตรีในสมัยต่างๆ ดนตรีในสมัยต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า สมัยของชาติไทยเราเนี่ยยุคสมัยนะคะ จะแบ่งออกเป็น4ยุคด้วยกัน ยุคแรกยุคที่1เนี่ยเป็นยุคสุโขทัย ยุคที่2นะคะเป็นยุคอยุธยา ยุคที่3เป็นยุคกรุงธนบุรีนะคะ และสุดท้ายยุคสมัยที่4ก็คือสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ สมัยเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงปัจจุบัน ทีนี้เรามาดูยุคสมัยแรกนะคะ คือสมัยสุโขทัย ในสมัยเนี้ยเป็นยุคที่เริ่มประดิษฐ์อักษรไทย ทำให้สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยหรือคนอื่นๆ ได้รับรู้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ได้แก่หนังสือไตรภูมิพระร่วง ศิลาจารึกนะคะ จึงทำให้เราเนี่ยทราบว่าดนตรีในสมัยนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นการขับลำนำและร้องเล่นอย่างพื้นเมืองนั่นเอง ซึ่งเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ได้แก่ พิณ ซอสามสาย บันเดาะ ปี่ใน ฆ้องคู่ ฉิ่ง ฆ้องวงใหญ่ กลองชาตรี ตะโพนคู่ ทับ หรือว่าโทน กลองทัด ต่อมานะคะเรามาดูดนตรีไทยในสมัยอยุธยากัน เขาบอกว่าเรื่องราวของดนตรีไทยในยุคนี้เนี่ย ปรากฏอยู่ในกฎมนเทียนบาน กฎมนเทียนบานคืออะไร เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเปรียบเป็น กฎหมายไทยในปัจจุบันเรานี่แหละ แต่สมัยก่อนเขาเรียกว่ากฎมนเทียนบานนะคะ ซึ่งในกฎมนเทียนบานนะคะก็กล่าวถึงเครื่องดนตรีไทยชนิดต่างๆด้วย นอกจากนี้เนี่ยในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย ปรากฏข้อห้ามตอนหนึ่งว่า ห้ามร้องเพลงเรือนะเป่าขลุ่ย เป่าปี สีซอ ดีดกระจับปี ดีดจะเข้ ตีโทนทับ ในเขตพระราชฐานทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่ง ข้อความตรงเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่าในสมัยเนี้ยดนตรีไทยเนี่ยเป็นที่นิยมกันมาก แม้ในเขตพระราชฐานก็ยังมีคนไปร้องเพลงและเล่นดนตรีกันเป็นที่เอิกเกริกเกินพอดีนะคะเอิกเกริกเกินพอดีคืออะไรก็ เล่น จนไม่รู้จักกาลเทศะ จึงทำให้ เขาเนี่ย มีการออกกฎขึ้นมาว่าห้ามนะคะ จนกระทั่งพระมหากษัตริย์เนี่ยต้องทรงออกกฎมนเทียนบานดังกล่าวออกมา ทีนี้เรามาดู เครื่องดนตรีไทยในสมัยอยุธยากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ระนาดเอก กระจับปี กรับพวง ขลุ่ย รำมนา ต่อมานะคะมาดู เครื่องดนตรีในสมัยธนบุรี ซึ่งในสมัยนี้นะคะเป็นช่วง ระยะเวลาประมาณแค่15ปีเท่านั้น และเป็นสมัยที่กำลังก่อสร้างบ้านเมือง และป้องกันประเทศ ซึ่งมักมี ศึกสงครามบ่อยครั้ง ดนตรีในสมัยนี้เนี่ยจึงไม่ปรากฏเป็นหลักฐานว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาขึ้นอย่างไร สันนิษฐานว่ายังคงลักษณะและรูปแบบ เดิมในสมัยอยุธยา สุดท้ายนะคะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยนี้นะคะเป็นสมัยที่ผ่านพ้นจากสภาวะสงครามและมีการก่อสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น ดนตรีไทยนะคะจึงมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอีกครั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบัน โดยมีการเพิ่มเครื่องดนตรีมา 3 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกนะคะเป็นระนาดทุ้ม ต่อมาก็เป็นขิม และสุดท้ายเป็นฆ้องวงเล็ก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับที่มาของดนตรีไทย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว วันนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัด หลังเรียนมาให้พวกเราทำกัน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนนำส่งที่ครูประจำชั้น สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ